Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V i-VTEC Hatchback ปี สองพันเก้า ค่ะ เก็บความเรียบร้อยเก็บสีมาให้แล้วนะคะ กับรถปี สองพันเก้า ที่คุณลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ แถมฟรีวารันตี สอง ปีเต็มๆนะคะ ที่ศูนย์ Honda เลย กับเครื่อง พันห้าร้อย ซีซี นะคะ เบนซินเกียร์ออโต้คันนี้ ราคาสุดประหยัดนะคะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หกพัน นิดๆ คันนี้ห้ามพลาดเลย เครดิตดีนะคะ ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ตกเฉลี่ยปีละวิ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นรถใช้งานน้อยจริงๆนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ที่เล่นได้ทั้ง ซี ดี เอ็ม พี สาม ช่องต่อ ยู เอส บี แล้วก็ AUX ด้วย เกียร์ก็เป็นแบบ ห้า สปีดนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ i-VTEC นะคะ ด้านในเป็นโทนสีดำนะคะ ให้อารมณ์เท่ๆเลย แล้วแจ๊สเนี่ยไม่ต้องบอกเลยนะคะว่า พื้นที่การเก็บของของเขาหรือแม้กระทั่งที่นั่งของผู้นั่งโดยสารเนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของเบาะด้านท้ายสภาพยังดีมากๆค่ะ แล้วก็พับได้นะคะแบบ สี่สิบหกสิบ ด้วย พับได้ราบพอมองเข้าไปนะคะ พื้นที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น จบแล้วที่ Admire นะคะ ในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม กับสภาพนางฟ้าแบบนี้นะคะ คิดว่าหาที่ไหนได้อีก สามแสนสามหมื่นเก้าพัน สวยแบบนี้คู่มือการใช้กุญแจสำรอง Book Service ก็ครบ เข้าศูนย์ทุกระยะไม่เคยขาดสักช่องเดียว ให้ดูห้องเครื่องค่ะสำหรับเครื่อง พันห้าร้อย ซีซี เบนซินนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยอัตราการกินน้ำมันสิ้นเปลืองของเขาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร การรับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมๆของเรานะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่กรอไมล์ด้วย นี่นะคะ เป็นรายการที่คุ้มครอง เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากจริงๆ สองปีหรือ สองหมื่น โลให้ไปเลยค่ะคุณผู้ชม ราคานี้กับแพ็กเกจแบบนี้หาได้ยากแล้วนะคะ